เมืองมูลและประโมก
โอ้มันต้องขามมันน่ะดอนเนาะ
แม่นขี่เรือไป ขี่เรือเกือบเข้าชั่วโมงหนึ่งความไกล
ว้า <laughs> ยังเลยไปตีเสยเนาะ
ไกลไกล
เขาโทรไปเด้ เออ บ่ได้ค่ะ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องห้อง Bao souk ติดแอร์เรียบร้อย ลงมานอนกลางได้วันนี้ มาอยู่ข้างล่างได้
เดี๋ยวลงมาแล้วบ่
ใจทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะเฮาก็สิได้
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อคน
เป็นกำลังใจไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
ใดๆเขามาเบิ่งก็จบคลิปเด้อ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ญ้อนคนเบิ่งนี่แหละพี่น้องเฮาก็ได้นำการถ่ายคลิปเฮาก็พอได้เฮ็ด ในสิ่งที่เฮามักเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk คน indy เด้อพี่น้อง หลังจากเราไปหาหน่อไม้มาเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็ท่าแขกมา แต่ว่าตอนนี้แขกอัน สั่งแอร์มาก่อนเนาะมาฮอดก่อน Bao souk สิข้ามไปเอาแอร์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะติดแอร์ห้องใหม่ล่ะ พี่น้อง ว่า อันนั้นเห็นหลายคนว่าคือบ่เอาแอร์อยู่เทิงหันลงมาติดอยู่ลุ่มเนาะ Bao souk ก็เลยว่าโอ๊ย แอร์ตัวนั้นก็ปะไว้ห้องเทิงหั้นนะ ห้องลุ่มก็ติดใหม่เอาซะเพราะว่าคันเทื่อว่ามีแขกมีหยังมาก็ อันให้เขาเจ้านอนอยู่ห้องลุ่มหรือว่าคันเวลาน้ำท่วมน้ำหยัง Bao souk ขึ้นนอนเทิงก็ มันก็ง่ายพี่น้องคันมันมีแอร์เบิด
ไปสายป่านก็ใหญ่พี่น้อง
ให้มันขึ้นไปนอนเทิงบ่
ป่านขึ้นไปนอนเทิงจ้ะ
<laughs> ติดไว้อยู่หั่นแหละพี่น้อง
สบายดีเด้อ
เราสิข้ามไปเอาช่างแอร์มา
ข้าวโหลดนะเฮ็ดใหญ่
ฝาก Bao souk ฝากอันนั้น ฝากช่างแอร์ซื้อแว่นให้อีกแล้ว <laughs> ซื้อแว่น ช่างแอร์สิมาบอกว่าซื้อแว่นมาให้แหน่เด้อว่าซั่นช่างแอร์ก็ไปซื้อให้แว่นกับอันนั้น เพราะว่ามันเอามา ยากขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เขาจะเอารถเข้ามาจักคน
น่าจะ2หรือ3นี่แหละ เดี๋ยว Bao souk จะข้ามไปเอาเพิ่นอยู่พุ่น ค่าแอร์ก็14,000บาทพี่น้องเอื้อยออกซอย5,000เนาะ ยัง
14,000หนึ่ง
14,000บาทก็ติด รวมทั้งค่าติดตั้งเลย แอร์ Bao souk สั่งหั่นแอร์กี ไปเดี๋ยวสิข้ามไปเอา
ของกูหาแอร์ยังวะ
ไดกินตัวนั้นมันแพง
ได้กิน โอ้
18,000พู้นบ่
ก็นั่นคันมันมีเด็กหาจัก18,000คันบ่มีเด็กหา15,000
เออตัวมันอันนั้น
ไปเอา
ตัวธรรมดา14,000สะพานก็สิขาดแล้วพี่น้องโอ้ฝนทางนั้นมา คันสะพานขาดเราก็สิได้ใช้เรืออันนี้แหละบัดนี้ข้ามเรือ สะพานน่ะจะอยู่ท่าโน้นเรืออยู่ท่านี้ข้ามเรือเอา ยุ่งยากเนาะหน้าฝน 3-4 เดือน อันการเที่ยวการไปมาสัญจรยากพี่น้องทางก็เปื้อน
จำผักจำเน็ตเลย
อันน้ำก็ข้ามยาก <laughs> บ้านอยู่ข้ามน้ำเนาะมันก็ยากบ่คือบ้านอื่นหั้นนะ ตามที่ฮอดถนนใหญ่ก็ต้องได้ข้ามน้ำอีก โอ้ ทั้งท่านี่แตกเคิบเนาะ นี่ท่าเรือ ท่าเรือเราจะใส่ท่านี้ ตะกี้แฮ่งยุ่งยากท่าเรือตะกี้ มันบ่มีท่าปูนเด้ ทางฝนตกก็มื่นข้ามรถบ่ได้พี่น้องข้ามคนก็บ่ได้
แห้งมือ
ซ้ำว่ามื่น แต่ว่านี่ Bao souk อันตอนน่ะ บริจาคเงินกับพี่น้อง FC เนาะเพิ่นออกซอยกัน ก็เลยมาเฮ็ด เพิ่นบัดนั้นเขาจั่งสิ มันมีคนมาเที่ยวเขาเจ้าก็สิมาปัดละมั้ง ยามแล้งบ่มีไผมาเที่ยวแต่ขี้เหงื่อ เต็มอยู่
ว่านะเขาเจ้าก็ทำความสะอาดทั้งค่ะ
เด้ผู้ใดมีรถใหญ่ก็จอดไว้จั่งซี้ได้พี่น้องบ้าน Bao souk เอาข้ามบ้านบ่ได้ จอดไว้ฝั่งนี่
เป็นยนต์ก็
รถน้องป๊อตัวนี้
ให้ต้องมีห่มหมวก
จอดไว้จั่งซี้แหละ ข้ามบ้านก็บ่ได้ ยุ่งยากเนาะบ้านเรา
เจ้าท่านมันมาหอดเลย
ยัง เด้สั่งแอลพอดีโอเคมาทางนี้เลย เขาจะเอารถใหญ่มาเนาะ คักแล้วแหล้วนี่นะ โอ้ คักคักคัก สั่งสร้างแอร์ ซื้อแว่นกระจกมาให้ สบายดี <laughs> แล้วเอาแว่นกระจก <laughs> คักอะไร
บ่ได้ยามันแตก
แม่นบ่โอ้ขอบใจสร้างแอร์แล้ววันนี้ มาติดแอร์ให้เลยสั่งอันนี้ไล่เซย <laughs> สั่งแว่นอยู่ในห้องหั่นเลย สั่งเพิ่นว่าคันเพิ่นเอารถใหญ่มาฝากเพิ่นซื้อซะ
ใส่ในอยู่นะ
โอ้ขอบใจหลายๆ
เออใส่นอกยังแตก
แตกอะไรแหละ ไปเดี๋ยวเราอันนั้นเดี๋ยวสิทนคนของซอยเขาจะก่อน การฟาร์มน้ำเนาะ รถบ่ฮอด
ฝนตกแล้วพี่น้อง
โอ้มันก็เบาๆนึงเนาะแต่ว่า นี่แว่นนะนี่ สั่ง ว่าสิไปซื้อเองแต่ว่ามันเอามายากเขามีแต่รถจักรหั้นนะ คันไปรถใหญ่ก็
ท่านสิเอารถใหญ่ก็ยากพอกระเทิน
ไปรถใหญ่ว่าหันก็บ่ได้ซื้อมาว่าสิซื้อ อ่ะฝนสิตกแล้วบัดนี้
เอพี่น้อง
นี่วะ
แม่ แค่นั้นนี่แหละ
บริษัทลาวสตาร์ สตาร์ซื่อๆบ่หรือว่าลาวสตาร์ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝน พอดีมาหับ ตอนนี้ แอร์หน่วยเดียวเนาะแล้วก็กับอันน่ะ เครื่องมือ
ผู้นี้แต่ว่าที่เรามาติดให้เจ้าตอนนั้นผู้ใด
เออนี่แหละ
ก็คนเดียวกันบ่
เออ ตอนนั้นเรามาติดให้ข่อยเองบ่ได้ซื้อ จากเรา
บ่ได้ซื้อจากเราแต่ว่า
แต่ว่าให้เรามาติดให้
เราหามาติดให้เจ้า โอ้
บ่ได้ซื้อ
ซื้อแอร์มาเอง
เราซื้อมาเองต่างหากหั้นนะ อ๋อ
ครบแล้วบ่หรือว่ายังอีกอยู่
ติดแอร์
นี่ทางครัว
นักได้แอร์
เสียไปนอนตอน
ตัวนี้เครื่องอันนี้มัน
แอร์คอน แอร์ conditioner
หัวคันไดเขาเป็นตาหักเนาะ
โอ้ยหัวคันใดเขามีอยู่ อยู่เพื่อน ไปเนาะ
นะ ตัวปั่นไฟมัน
สบายครบอันนี้ติดแล้วสินอนอยู่ลุ่มเลยเด้อข้อย
เบิดคู่ห้อง
<laughs> นอนห้องใหม่เด้
อืม
ติดแล้วก็สินอนอยู่นั่นแหละ
มีท้องใหม่อีกเลย
บ่ไปไสมาไส
บ่ถ่ายคลิปหัวนี่
<laughs> ถ่ายแล้วเนาะ ว่าแบบเวลาเราพักผ่อนหั้นนะ
อยู่ห้องรุมหั้นมันเย็นพี่น้อง
มันกว้าง
มันกว้างแล้วก็ มันก็เย็นนะส่วนหลาย มันเปิดแอร์หน่อยเดียวมันก็เย็นกลุ่มเบิด คือห้องน้อยๆค่ะเปิด28พู้
ตอนนั้นข้อย
ก็ยังเย็น
ตอนนั้นติดตอนน่ะ14,500พู้นล่ะแต่กี้นะ
เนาะแพงเนาะ
เออแพงลาวแพงตอนนั้น
ร้านตัวนั้นเราแพง
แต่ว่านี่ติดใหม่ก็ตอนนั้น14,000
ทั้งที่มันผ่านมา 2-3 ปีแล้วเนาะ
<laughs> เงินก็เฟ้อเนาะ
เดทเงินมันก็เพิ่มกว่าเก่า ตัวนี้ถือกว่า ตัวนั้นหาแพงแฮงพี่น้องหารตัวเราติดแอร์ให้อีแม่ น้อยๆสุก
สะดน ไปครบแล้วเนาะ ปกติมีแต่จอดรถหน้าบ้านได้เนาะ
ปกติ
นี่ได้ข้ามน้ำก็มีหลายอยู่ว่าบ้านข้ามน้ำแนวนี้
บ่เคยไปอยู่ ไปอัน
มีอยู่ไปติดอยู่บ้านหยังดอนนางลอย
บ้านยังวะ
ดอนนั่งลอย
ตอนนั่งรออยู่ไสวะคือบ่ได้ยิน
เมืองมูลประมุข
โอ้มันต้องข้ามมันน่ะดอนเด้อเนาะ
แม่นขี่เรือไป ขี่เรือเกือบเข้าชั่วโมงหนึ่งความไกล
ว้า <laughs> ยังเลยไปตีเสยเนาะ
ใจเป็นไดเนาะ
เขาโทรไปเด้
เออ บ่ได้ข้ามไปข้ามกัวพุ่น
ข้ามตัว
กัวยังข้ามได้อยู่
ตัวยังข้ามได้อยู่ เพราะได้สิข้ามอยู่นำบ่ ข้ามบ่ได้ดอก
ข้ามบ่ได้ดอกเขาเจ้าสิหา เที่ยวเหือ
ตัวสิข้ามแหละ
โอ้ขวา
แม่น
นี่
เอาเข้ากับบ่หมางเนาะ
มัน
เขาถาเบิ่งน้ำแต่ว่าน่าจะได้มามื้อนี้เนาะคันฝนมาเลยนี่
ทันได้ขาดเด้ เอาพ้นด้วยก็บ่เกินมื้อนี้มื้ออื่น
ฝนมันตก
มื้ออื่นน่าสิได้แล่นเรือ
ที่ฝนตก
เช้าตกแล้วพี่น้องฝน ยิบๆมาเป็นบาด ไปนั่งอยู่หันยุงกิน บักหลายมันนะ
ฝนไปใส่มาใส่
น้ำขึ้นก็เที่ยวสำบาย คนน้ำก็สำบาย คนอิหยังก็สำบาย <laughs> คันน้ำเต็มฝั่ง
เสื้อมันคือเป็นแนวนั้นล่ะบัดนี้
ฮะ
โอ้คันน้ำขึ้นหลายแม่นเที่ยวทางนี้เนาะ
แม่น
แม่น
เที่ยวเรือเอาสะพานขวา
เคยมาอยู่แถวนี้
ไกลโพด
เคยมาอยู่
เคยไปบ้านใด
เคยมาแต่พู้นแหละสมัยอยู่สาละวันเคยมาขายเครื่องแถวนี้
โอ้
บ่ฮอดบ่ฮอดสุก
แม่น
อยู่สารวัตรย้ายมา
ติดอีก
เอ๊ะสาขาอยู่นี่
สารวัน
ตึก
โอเค ไป รอก่อนก็ได้เนาะ
ไปพี่น้อง แล้วเด้อเนาะ เอาเลาะซาวตีบมา คน
แต่ตอนนี้หรอก เขาไปละอยู่ที่อยู่ทางมัน นี่
ได้
เพื่อนเดี๋ยวไหลอยู่เนาะ
อืม
แม่งขวาขวาเหลือขวาแล้วก็เขาวันเพื่อนนั่น ไปตามซอย นี่คือหาเพื่อนเนาะ เขานี่แหละ ขี่ลงจากเลี้ยวซ้าย ซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เออนั่นแหละ
ขวาเลย ตรงไปทางไหน
เราสิสุกไหลอยู่วะช่วยกัน
มันต้องเลี้ยว
อ่ะ
โอ้ เอาไปตามห้องนี่แหละ
ดึงค่ะดึงเอา
ดึงซอยกันไป ได้ปะ
เออ ยังอีกขิงหนึ่งนะ
นี่ทีนี้ สูง โอเค
ตามห้องเพื่อนนั่นอยู่บ่
แม่นตามห้องเฮือนนี่
เที่ยวทางนี่แหละเที่ยวตรงนี้ โอเค หอแล้วแบบนี้นะ เอาได้ดูสิ
บิดอยู่
ดูวิ
เซเซ
จะเอาอะไร
นี่
เอ๊ะหอดแล้วแบบนี้นะ
เดี๋ยวพี่น้อง
แล้วทำไมวะ
แม่
แม่
จะติดไหนละ นั่งกัน
เบิ่งหอพี่น้อง ขี้ฝุ่นบัดยามจอยามเจเฮ้ย
อะไรจะว่าจะเอาอันนี้นะ
ต้องเอาออกก่อนนะ เปิดหน้าต่าง
ที่แรกคิดว่าจะติดแอร์ก่อนจังเอาของเข้ามานะ
คือบ่ติดก่อนจ้ะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เออส่งมาบ่มีเงิน ตอนนี้มีอะไรก็ได้มาติด ทีหลัง ต้อง เอาอันนี้แล้วนะออกเนาะ
ต้องย่อเตียงเอาแนวปูนี่ออกก่อนเอาของตัวใหญ่มาแซวนี่ก่อน เออแนวปูตีนนะกูก่อน กูเดี๋ยวเขาจัง เอาผ้าแพร่มาห้องก็ได้ติ
จับขาได้
อันนี้เขาต้องเอาออกแล้วเพราะว่าอยากติดอยู่แบบนี้นะ
เออต้องคือเอาขาทุกวันเตียงสู้ได้วะ
ตูดยากอยู่น่ะตูด
เตียงได้วะ
ตู้นี่วะ
ได้อยู่
บ่เตียงตูมาเพียง
อ๋อ
ตูดเอาเนาะ
ได้อยู่มาเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนพี่น้อง
เก็บก่อนเนาะพี่น้องข้าวหนึ่ง
นอนสองคืนนึงถ้าตั้งแต่อันนั้นลงมา มันฮ้อนเนาะ
เย็นอยู่บ่ มันร้อนหั่นแหละเนาะ
มันฮ้อนแล้วมันอันนั้นตอนมือมันฮ้อนมันนอนได้แต่มือฝนตก ฝนตกก็นอนไว้
อากาศมันบ่ระบายพี่น้องจะได้ก็ร้อนถ้าบ่มีแอร์
แต่ว่าโอ้อันนี้ใครมาติดใส่
อีพ่อเลยติดให้เบิ่งเออ
อีพ่อบ่
เรารู้ว่าลูกสิติดแอร์เราก็มาติดให้เนาะพี่น้อง
มันติดเครื่องบ่ล่ะ
บางนี่แหละบางมึงจัดห้องแล้วมื้อหนึ่งกับมื้อที่สองเราก็เฮ็ดเลย บ่พาวก็ได้ติ หาย่อช่วยกัน
เออพอกันก็ได้ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็เริ่มติดแล้วเนาะ Bao souk เลือกติดบ่อนนี่พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ติดตรงกลางเนาะจะเอา รูปอิหยังนี่แหละมาแต่งใส่นี่มาติดใส่นี่หั้นนะ บ่ให้แสงมันเข้ามาแล้วก็ แสงตัวนั้นก็น่าจะเอารูปมาใส่เนาะหลังจากก็ น่าจะบ่ใส่เดี๋ยวเบิ่งก่อน จะเอาสติกเกอร์แบบมันเป็นรูปการ์ตูนอิหยังหั้นนะการ์ตูนหรือว่ารูปที่แบบงามๆ ส่วนนี้ก็สิเอาออก ก็สิประมาณนี้เลยได้นอนสบายแล้วทุกคน มีแอร์แล้วมีแอร์แล้ว ปกติคันติดตัวกลางมันก็สิคัก แต่ว่ามันผัดดัน มีอันน่ะแก้วตรงนั้นหั้นนะ มันติดตรงกลางมันก็สิบ่งามปานใด ก็เลยว่าสิเดี๋ยวสิแต่งเพิ่มเอาให้มันงาม
เปลี่ยนสายไฟพี่น้อง เอาต่อตอนนั้นใส่เลยซะ
โอ้นะ
ใส่เลยแต่ว่า ใส่บ่ให้หนูกัดหั่นหรอก
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยโลดบ่ต้องเอาออกหรอก แน่ว่าหนูกัดสายฟืนสายไฟ ใหญ่ก็อย่างมัน มันอยู่ในอยู่แล้ว เออ เข้าให้มันสุด
ใส่มันเลยซะ คิดจังซี่แหละ บ่เห็นหรอก
อย่างมันแหละวันนั้นจังตัดออกจังอันนี้
มันเทิงอยู่ที่กระดานเนี่ยมันเทิงอยู่นั่น
บ่เทิงกระดานใหญ่ค่ะ เขาว่าเขาสิจำอยู่นี้ สิจำ
เออจำอยู่ไสก็ได้ดอกเฮามี
ชายห้องน้อยๆ
เวลาเฮาจังมาต่อเองก็ได้
เออ ให้เขาเจ้าจำไว้ก่อนบัดนั้นเราจั่งต่อ ขึ้นเทิง
อ่ะ
ไปทางเทิงพี่น้อง
เออ
เปิดอันนี้ เปิด หลังคาเลย มันสิบ่รั่วบ่
เออยกตัวนั้นขึ้นจักหน่อย
เปิดหลังคาลงอันนี้เลยเนาะ มันแตกว่ะ
บ่
อ๋อ
แม่มันบ่ทันเข้า
ตัวไหนวะตัวนี้บ่
เนาะตัวนี้
อืมยกตัวไหนแต่ขึ้นมันบ่ทันได้ขึ้นขาว
ต้องยกตัวนี้
อืม
มันบ่ขึ้นขาว
บ่ละมันยังคุ้งอยู่
เดี๋ยวเด้อ
เออเออเอายกให้เราเป็นผู้ยก ถอดออกง่ายได้เนาะถอดเฉพาะ
อืม
มันต้องค่าอันนั้นเด้อเนาะ
ของแบบมันยาก
เออ
แล้วแนวดันทางรวมได้ก็เยอะ
มา ลอง
บ่ได้
ได้วะ
ดันทางดุสิจ้า
จะได้ปะ
เจ็บบาดนี่
เหือสิหัวเฮือนสิหัว
เฮ็ดบาดนี่เฮือนสิหัว คอยเด้อคอยเด้อแตกแล้ว
เพราะมันสิแตกหมองอ่ะ
จะได้เนาะ ขี่มัน
ลงอีกก็ลงบ่ได้นะ
บ่ได้
ลงบ่ได้หันก็ได้
เพราะว่ามันตัวนี้มันขาดตัวนี้เนาะ
อืม
มันแหนบดีเด้อเฮ้ย เฮาบ่ได้อันนี้บ่ได้ม้างตัวดุ่มพี่เฮ้ย
แล้วก่อนกูสิเป็นผู้ดึงอันเอา
ว่ามันตรงว่ะ
เอาสิเลย
มันขาตรง
มันค่าขาวตัวนั้นนี่เพราะว่าขาวมัน
เดี๋ยว
ไปทางขาว
แฮ่งเหยียบมันแฮ่งสิแหนนนะคะจุ
บ่สิเขียนมัน
คาเซียเนาะ
โอ้ย
เพื่อนเอาเพื่อนเอา ไหนว่ามันงัด
มันต้องงัดทั้งหลุมก่อน
นี่ในยิงสอดใช่โหตัวนี้แตกแล้วบ่
อุ้ย พอนี่สิ
ไปเอาเดะ ไม้สิยาวๆมางัด
เข้าได้ทางเดียวเนาะ
อืม เขาไหลแต่ทางเดียวบาดนี้
แต่บนเดียว
เดี๋ยวแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่ง
เรียบร้อยสร้างมาเห็ดแป๊บเดียวเนาะจักสมอง
ได้บ่ 30นาที
ยาก มันยากมันแลนไวได้ตอนนั้น
บ่อยได้หลายอยู่ อยากไปน้ำแลนไฟ
เออ
มันขึ้นไปแลนไฟอีกเพิ่มประมาณ เอา QR เงินบาทจากนะ
จ่ายเงินค่าแอร์
ไปใช้ต่อไปปากเซ่เนาะวันนี้เนาะ
แม่น
คิวงานต่อ มาได้ฝากแฟนเลย14,000เนาะ
แม่น
โอน 3 ใบ ติดของปีนั้น 14,500
3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วว่าได้2 ปี
สาม
3ติเกือบใส่ 3แล้ว
อยู่หาอันนั้นมันสอน
เอาประกันให้ปีหนึ่งมีหยังโทรใส่หรอก
โอเค
โอ้ประกัน1 ปี
อืม
อยู่ตัวนั้นหันประกันอยู่ว่าตัวนั้น
โมโหคือการเริ่มละ <laughs> มันจะโดนอ่ะ กายแต่สิกันประกันไปเป็นรายปีไป คนนี้เหมือนกัน
นี่ก็
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่คำบาทด้วยความได้
เอาทิ้งไว้มาตั้งไว้นี่
โอนเงินค่านี่ให้คำลา
เปิดแล้ว
แล้วซื้อแหวน แล้วก็มา
นี่
ซื้อไป
ติดเรียบร้อยสูง
แดด
เออแว่นนะฮะ
ส่ำกันกับของน้อยๆรุ่นเดียวอีก
ก็ให้เราซื้อมาให้
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันที่แรกว่าจะเอารุ่นนะ รุ่นยังว่าตัวนั้น
ไอ้กิน
อินเวอร์เตอร์ป่ะ รุ่นมันมีอินเวอร์เตอร์นะ
เลขหาเหรอ
เตียงชุดที่ได้แต่ว่า
ก็เลยซื้อกันเอาตัวนี้ซะ
นั่นเนาะ
ใส่มา เท่กับซื้อไหม
อ๋อรุ่นนี้มันก็ดีคือกันแต่ว่ามันสิกินไฟกว่า
รุ่น
กินไฟกว่าเนาะ
30%เท่านั้น
ตัวไรกินไฟกว่า
ป้ากินกว่า 30% พู้
สำ คัญกับรุ่นตัวนี้นั่นแหละ คือจาก 100%นี่คันอินเวอร์เตอร์มันสิลดอยู่ประมาณ 30% คือยังเหลือ 70%กินไฟไว้เท่านั้น
โอ้
ยามัน
มันสิประหยัดไฟลงนะ
ค่าไฟกับหารกันคือเก่า บ่ได้เสียคนเดียวเลย
<laughs> อะไร
<laughs> หมดเรื่องคนเดียวเลย
ก็ซ้ำกันกับรุ่นที่เคยใส่แหล้ว
เออ
ตัวนี้ก็ได้
ค่าไฟมันก็บ่แพงหรอกเนาะมันไปแพงช่วงเดือน มันร้อนๆเดือนเมษา
เงินนอนหอน
ยามฝนก็ ใส่แบบเปิดเพราะมันเย็นแล้วก็เราก็ปิดจังซี้นะ
เขาเปิด27 28มันก็บางเทื่ออากาศมัน28มันก็บ่ทำงาน
มันบ่ทำงาน
มันก็บ่เปลืองปานใด
มันก็บ่ได้เปลืองปานใดดอก
28มันเย็นอยู่บ่วะ
เย็นแต่ว่า
เช้าเจ็ด
เย็นกว่าข้างนอก
เปิดแต่25 25
เย็นกว่าข้างนอก
เปิดแต่เช้าเจ็ด
เขายังเปิด27
ไปเดี๋ยวสิตามไปส่งสร้าง เอ้พี่น้อง Bao soukไปส่งสร้างมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิเมียนห้องบัดนี้ ติดแอร์เรียบร้อยเนาะนอนสบายบัดนี้
เอาแก่แล้ว
แค่ตัวนะ
สูงเอา
เดี๋ยวเมียนห้องก็ได้พี่น้อง เรียบร้อยเนาะพี่น้องห้อง Bao souk ติดแอร์เรียบร้อยลงมานอนกลางได้บัดนี้ มาอยู่ข้างล่างได้
เบิ่งเสือลงมาแล้วบ่
บ่ต้องเอามาหลาย
วันนั้นจะสิเอามาแต่โตใส่
เอามาแต่ตัวใส่ นั่นก็ว่า
ตู่บักใหญ่เอามาแต่ตัวสิใส่
เพราะว่ามันสิหก
เรียบร้อยห้องวัยรุ่น
เวลาซักเวลานั่นขึ้นเถอะ
นี่ Bao soukสั่งซื้อแหวนเนาะแหวนนำสั่งแอร์ <laughs> ให้ว่าให้สั่งแอร์ซื้อมาให้ ก็จะก็ไปน้ำซื้อให้เนาะ ขอบใจสั่งแอร์คักอะลี มันติดแอร์ให้อะซื้อแหวนมาให้พร้อม คักขนาด ยังแต่อันนั้น Bao soukสิซื้อแนวอันนั้นมาใส่ แนวมาติดบังแสงบอลหั่นแหละพี่น้อง ซื้อแนวขอบรูปอิหยังนี่แหละหลังจากก็สิ สั่งเขาเฮ็ดรูปบัดพู้นละดนๆไปพู้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ารายจ่ายเดือนนี้เราใช้หลายอีหลี เฮ็ดห้อง Bao soukเบิดเท่าไหร่
เอาไปละ
20 ปลายล้านก็
ไปเศร้าละ
เกือบ30,000พู้นเนาะพี่น้องแม่จะอย่าสิไปดึงขึ้นติข้อยพับอย่างดีล่ะ
ข่อยอยากนั่ง
เจ้าก็นั่งพับทับเลยโลดเออ
แนวนี่หัว
เออนั่งโลดเออมันสิเป็นหยังเฮ้ย เออจะนั่งพับโลด
นอนให้เขาพูด
นอนสบาย เอื้อยซอย5,000เนาะขอบใจเอื้อยมื้อนี้ เพิ่นซอยหาเฮา5,000บาทเพิ่นเห็นเราใช้จ่ายหลาย เดือนนี้เบิดบักหลายๆมันพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เราก็ พยายามถ่ายคลิปเอาเนาะถ่ายคลิปหลายๆฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อ เดี๋ยวห้องเราก็สบายแล้วบัดนี้บ่มีหยังเฮ็ด เดี๋ยวเลยในเรือนนี้มันมี เกือบครบทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องเราก็ อยู่ไปจั่งซี้แหละเนาะวิถีชีวิตบ้าน Bao souk ก็แค่แน่ ยุ่งยากแต่การเดินทางรถใหญ่ยังแต่รถใหญ่เนาะบัดนี้บ่ทันได้มีรถใหญ่ก่อน หาเงินเก็บซื้อรถใหญ่อยู่พี่น้อง
ตัดออกเอาออก
แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เก็บ พัดลมนี่สิเอาออกตัวเทิงน่ะมันบ่งาม
เอาหยังใส่
บ่ได้ใส่หยังเอาออกซื่อๆเอาออกแล้วก็สิใช้พัดลมตั้งเอา เพราะว่า Bao souk สิแต่งเอาไฟมาใส่อยู่นี่นะ พู้นล่ะสิเข้าไปปากเซประมาณวันเสาร์แล้วก็ให้อ้ายเขยแล่นไฟช่วยเนาะ แล่นไฟเฮ็ดตามสไตล์วัยรุ่นนั่นแหละ สิแล่นไฟใส่ครบบัดนี้
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็
นอนบัดนี้
แต่งมาล็อกตอกแตกมันยังสิมี Bao souk สิเอาโต๊ะหนังสือมาใส่หนังสือ เพราะว่า Bao souk มีหนังสืออยู่เนาะ
เปิดแต่25เนาะ27
27มันร้อน
บ่ฮ้อนมันเปิดพัดลมแล้ว
ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอ้ห้องใหม่
27มันก็เย็นเลย
งาม เดี๋ยวติดไฟเข้าอีกนั่งเล่นแบบเป็นบ่อนพักผ่อนเนาะ พักผ่อนเวลามานั่งตัดคลิปอิหยังก็ดีคือกัน
สร้างแต่ตอนนี้เนาะ
เออ
สร้างมาตากแดด
<laughs> อีแม่จักใส่เฮ็ดหยัง
ข่อยมากว่ามันแจะนี่เด้
โอ้
ได้ผู้
เนี่ย ใส่บักหลายๆมันเนาะ <laughs> เสียเงินซื้อแนวอันนั้นมาติดใส่อีก
ปีกาย
แพงอยู่ไหนนี่แพงไหนนี่
เออบักแพงๆมัน
กระจกนี่เออ
บางปีกาย
แพง
ผู้เฒ่าเขามักเลยพี่น้องแนวนี้เพื่อนไผก็มี
กัน
ว่าแต่ใส่อันนี้ เพิ่นจะใส่แบบนี้เลยเนาะบ่ว่าเรือนไผดอกเขาเจ้าใส่
แต่ทำอีทข่อยว่าสิใส่สองดก
ก็เห็นว่ามันแจ้งใส่ส่องลม
เออลบมันน่ะหันขอข่อยว่าสิบ่ติดแอร์เฮ็ดไปธรรมดาเออ
โอ้ลมเป็นปล่องฮะ โอ้
พอดีน้อยๆก็ไปโอ้ยสิไปเอาเฮ็ดอีหยังของแต่น้อยๆอยากเฮ็ดห้องนี่
เฮ็ดเรือนแบบแต่คราวแต่กี้เนาะ งามบัดนี้พี่น้อง น้ำท่วมมาเราก็แล่นหนี
เอากระถิ่มเงินแหละ
<laughs> ถี้มเงินไปซื่อๆมันพี่น้องเฮ็ดไป ปีหน้าคันมีเงินคันสมมุติว่าน้ำท่วมก็ซื้อมาใหม่อีกตั้งเตียงมีเงินพู้นแหละ <laughs>
บ่ท่วมดอก
2 ล้านมันก็
มันก็เฮาก็อยู่ไปนี่แหละวิถีชีวิตมันแนวนี้เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องคันบ่ซื้อมันก็บ่ได้นอนบ่อนดีๆมาแต่ว่าย้านน้ำท่วมหั้นนะเดี๋ยวว่า
เพียงกับ หลายพัน แม่นหั้นแหละมันก็เสี่ยง
น้ำท่วมเราก็ปรับตัวไปกับมันแล้วก็แล้ว อยู่ไป
บางเทื่อก็ท่วมบางเทื่อก็บ่ท่วมดอกพี่น้องคันว่าเพิ่นบริหารน้ำดีก็บ่ท่วม
คันฝนมาแรงฝนแล้วแต่ธรรมชาติเนาะพี่น้อง
ฝนแรงๆหนักๆพู้น
ไปเรียบร้อย
เออ
ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะเฮาก็สิได้
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อ
เป็นกำลัง
ใจ
พี่น้อง
ใจไปเรื่อยๆเด้อพี่
ได้ๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ญ้อนคนเบิ่งนี่แหละพี่น้องเฮาก็ได้นำการถ่ายคลิปเฮาก็พอได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเนาะ
แม่น ญ้อนพี่น้องส่วนหลาย
ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแรงทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้
เบิ่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยแขกมาเนาะ บ๊ายบาย